ครับก็มาดูครับฟุตซอลหญิงครับเจอกับวัน
โอ้โห
ก็วันนี้เจอกับโรงเรียนวัดบางรักน้อยนะครับก็คล้ายๆกับแมตช์นะครับกระชับมิตรครับวันนี้เราก็ฟุตซอลหญิงฮะรุ่น 5-6 นะฮะ มาเล่นนะฮะ ก็บอลยังคลุกคลิกกันอยู่กลางสนามฮะ สายป่านก็ยังบล็อกบอลได้ครับลูกนี้ เป็นบอลเริ่มเล่นของบางรักน้อยครับ ก็น้องๆเกลฮะ 5-6 ครับ แล้วก็นี่ฮะทอฝันของเราครับ 5-5 ครับโยนบอลยาวๆมาผู้รักษาประตูฮะมือหนึ่งของวัดลุ่ม การภู ก็ สายป่านได้บอลครับก็ให้การภูจับผมอยู่ สายยางหลุดครับ ยางหลุดครับ ก็โยนบอลยาวมาครับบางรักน้อย ก็เจอฟุตซอลหญิงครับวัดลุ่มครับกดดันแล้วก็สายป่าน ง่ายๆมาที่ก้านภูตบมาที่ตรงกลางเย้ยไปถึงเกลจิ้มลูกนี้ถึงมือผู้รักษาประตูแล้วก็แม่ ถ้าตรงกรอบนี่ได้ลุ้นแล้วลูกนี้ ก็เริ่มเล่นลูกมุมครับลูกนี้ เล่นกันง่ายๆมาที่เกลดึงบอลกดยกมาแล้วก็มาตำแหน่งหลุดครับต้องขอโทษเพื่อนเลยฮะสายป่าน การภูฮะน้องการภู แล้วก็ กลับมาดูฮะเป็นบอลของทีมวัดลุ่มหญิงฮะ55ฮะ56รุ่นนี้ฮะน้องเกลนี่56เบอร์2ครับ ยกบอลยาวมาก็ยังติดบางรักน้อย ผู้รักษาประตูหุ่นยาวเขาดีครับมองเพื่อนยกบอลยาวๆมาให้เจ้าตัวเล็กครับน่าจะอายุน่าจะป.3 ป.4 ครับ เกลครับน้องเกล56ครับ ขอสอบเกิดนะครับ แล้วก็เป็นบอลของบางรักน้อย เตะบอลมาแล้วก็บล็อกบอลเคลียร์ออกมาได้สายป่านเบอร์12ครับนี่ก็เด็ก56ครับ10เด็ก56ครับ11ขวบครับ น้อง11ขวบครับผู้หญิง แล้วก็ยกบอลยาวมาสกัดบอลได้แล้วก็แม่ผู้รักษาประตูครับยังรับลูกบอลได้มองเพื่อนโยนยาวมา หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาแข่งขันครับ คู่แรกครับโรงเรียนวัดลุ่มชนะบางรักน้อยไปด้วย3-0ครับ
มาฮะก็จบเกมไปแล้วครับ
คู่ต่อไปครับเชิญครับจากโรงเรียนตลาดบางกุรัตครับ
เป็น
ตลาดในชุดเดิมเมื่อวานเนี่ย
ไปครับไปหาโค้ชไม่เจอฮะ บางรักน้อยหาโค้ชไม่เจอครับ
สนามจะเรียนมาเร็ว
มาครับมาเร็ว แท็กก่อนแท็กก่อนไม่ต้องใช้เสียง โอเคครับเยี่ยมครับลูกเยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ไม่มีแรง
ครับไม่มีแรง แหมเจอสาวๆวัดลุ่มครับนี่ฮะเจอสาวๆวัดลุ่มบอกไม่มีแรงแต่ผู้รักษาประตูฮะหุ่นดีเหลือเกินครับ นะครับเดี๋ยวพบกันในคู่ต่อไปครับ